นโยบายส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ระดับโลกในประเทศไทยเพื่อสร้างชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักตอนนี้เริ่มขยายตัวมากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้เนี่ยกองถ่ายภาพยนตร์ จูราสสิค เวิลด์ ภาคสี่ครับเขาเลือกบริเวณเกาะกระดานของจังหวัดตรังนะครับซึ่งชาวโลกเพิ่งจะได้รู้จักชื่อเสียงในการจัดอันดับกันว่าเป็นชายหาดที่สวยที่สุดอันดับหนึ่งของโลกตอนปี หกหก ที่ผ่านมาส่วนพื้นที่ในภาคใต้ที่กระบี่ครับก็ถูกเลือกเป็นสถานที่เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยเหมือนกันครับ บึงหนองทะเลหรือว่าคลองรูดคลองน้ำใสแหล่งท่องเที่ยวในตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่เป็นอีกสถานที่ที่กองถ่ายภาพยนตร์ จูราสสิค เวิลด์ สี่ ครับเลือกใช้ถ่ายทำภาพยนตร์ก็มาเจรจากับผู้ประกอบการเรือคายักจำนวน สิบสาม รายครับแล้วก็ร้านค้าต่างๆว่าขอให้หยุดบริการในช่วงถ่ายทำและเขามีค่าชดเชยรายได้ให้ไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านบาทนะครับระหว่างการถ่ายทำก็มีคณะกรรมการป่าชุมชนดูแลควบคุมอย่างใกล้ชิดด้วยเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศสิ่งแวดล้อม และนี่ครับยังมีความสวยงามของน้ำตกห้วยโต้หมู่สี่ตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่ภายในอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาจังหวัดกระบี่ครับก็เลือกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับและปีที่ผ่านมาเนี่ยบ้านเราคุณผู้ชมมีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องฟาสเก้ามาถ่ายทำที่กระบี่อีกด้วยครับ
อย่างล่าสุดก็จะเป็นเรื่อง Fast and Furious เก้า นะครับ ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ย มีเงินหมุนเวียนอยู่ในจังหวัดเนี่ยก็น่าจะประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทนะครับ ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยฟอร์มหนังด้วยตัวนักแสดงอะไรยังไม่ได้มาแบบ full team แต่แต่เข้าใจว่า Jurassic Park ภาคสี่เนี่ยจะเป็นหนังที่นักแสดงก็เข้ามาด้วย แล้วก็มีการทุ่มทุนสร้างอย่างมาก ก็จะทำให้เงินหมุนเวียนเนี่ยน่าจะมากกว่าตอนที่ Fast เก้าเข้ามาครับ
การเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยจะเกิดเงินหมุนเวียนครับเพราะว่ามีผลต่อการจ้างงานสร้างฉากจ้างตัวประกอบเช่ารถเดินทางค่าที่พักค่าใช้จ่ายต่างๆประเมินว่าเกินห้าร้อยล้านบาทนะครับและหลังจากภาพยนตร์ออกฉายเนี่ยก็ทำให้นักท่องเที่ยวรู้จักสถานที่ก็จะเดินทางมาตามรอยหนังจำนวนมาก พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันที่เกาะกระดานจังหวัดตรังบริเวณหาดซันเซ็ตเป็นอีกจุดที่กองถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องจูราสสิค เวิลด์ภาคสี่ก็ใช้ถ่ายทำด้วยเช่นกันนะครับที่นี่เป็นหาดสวยงามห่างจากจุดลงเรือไปประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย เมตรเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่นักท่องเที่ยวเขานิยมไปรอชมกันนะครับและมีทัศนียภาพของป่าน้ำตกหาดทรายซึ่งบริเวณนี้ยังมีความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติสูงมากครับเชื่อว่าหลังจากหนังออกฉายเมื่อไหร่นักท่องเที่ยวจะเดินตามรอยเป็นจำนวนมากครับ
คนก็คงจะสนใจข่าวคราวการมาถ่ายภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่ ก็อยากจะไปดูว่าจุดที่เขาเลือกถ่ายเนี่ยมันสวยงามอย่างไร ก็น่าจะมีโปรแกรมทัวร์ท่องเที่ยวตามเราตามรอยครับ แต่ว่า ปกติแล้วถ้าหนังฟอร์มใหญ่อย่างนี้นะครับ ผลจากการ ประชาสัมพันธ์ที่จะให้มันโด่งดังไปเนี่ยก็ต้องหลังจากที่หนังออกฉายในโรง ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยเท่าที่ทราบมาว่ากว่าจะฉายจริงๆก็ประมาณพฤษภาปีหน้า งั้นถ้าเราจะรอให้หนังออกฉายแล้วก็ถึงจะมา ประชาสัมพันธ์เนี่ยก็เสียดายโอกาสของจังหวัดตรัง
การเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ของหนังระดับโลกครับจึงเป็นโอกาสประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจะส่งผลดีต่อภาคการท่องเที่ยวของฝั่งอันดามันนะครับประกอบกับรัฐบาลเองก็พยายามส่งเสริมให้ไทยเนี่ยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและเห็นผลได้ชัดว่าถ้าถูกเลือกให้เป็นสถานที่ถ่ายทำเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะย้อนรอยตามมาเที่ยวกันนะครับ หลายสิบปีก่อนกองภาพยนตร์เจมส์บอนด์ก็เคยเลือกเขาตะปูที่จังหวัดพังงาเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยเป็นที่โด่งดังกันไปครับแล้วก็ทุกวันนี้ยังใช้เขาตะปูเป็นจุดเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คหรือว่าโปรโมทการท่องเที่ยวกันอยู่เลยด้วยแต่ว่าการเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ก็จะมีฝ่ายของทีมงานไทยที่ต้องคอยไปดูแลเรื่องของการรักษาธรรมชาติไม่ให้กระทบกับทรัพยากรด้วยครับ